สวัสดีครับคนดูก็วันนี้จะมายิงบอสนะครับผมนะยี่สิบตัวขอมาแก้มือนะครับผมนะเพราะว่าอัพ patch ใหม่ละมาดูกัน rate drop ดอลลาร์ตัวแรกนี่ไม่เอานะ มันจะเหมือนทุกคลิปเกินไปโอเครอบนี้มาดีครับสกาตัวแรก ยี่สิบตัวครับคนดูเดี๋ยวไปดูบอสตัวต่อไปกันครับผม เฮ้ยสกาสองตัวติดเลยครับคนดูอย่างเอาอะ ถ้าตัวเอตัวนี้ drop สกาอีกนี่คือแบบโคตรสุดอะ นั่นคนดูสกาสามตัวติด เกินไปว่า อาร์ เอ ครับคนดูรอบนี้เปลี่ยนละเป็น อาร์ เอ แทนเอ้ยแต่ดอลลาร์ไม่ไม่ drop นะปกตินี่สี่ตัวนี่ดอลลาร์ต้องมาละสกอง อาร์ เอ สองกระบอกติด ดอลลาร์เลยรอบนี้ สามพันสองโอเค ได้ค่าแม็กคืน
ตัวที่มัน ได้ เกียรติ ถ้าฟาร์ม ฟาร์มสาม เกือบสาม
เฮ้ยสกาอีกแล้วว่ะตัวนี้ โหดอลลาร์ สองพันหกครับคุณดู มาอีกแล้วครับคนดูรัวๆ อาอีกแล้วครับคนดูรัวๆเลย กลัวผมไม่มีแม็กเล่นแน่เลยเนี่ย โอ้โห ดอลลาร์ ของแท้ สองพันห้า โอ้โห ดอลลาร์ จบจาก โอ้โห ดอลลาร์สองตัวติด เกินไปว่ะ เฮ้ย สกาดรอปดีนะ เอาเรื่อง ดอลลาร์ครับคนดู สองพันหก สามสิบแปด อย่าบอกนะว่าดอลลาร์ ผมว่าใช่ สองพันสี่แปดสิบสอง ยังเกลือครับคนดูตัวนี้ โอ้โห ดอลลาร์เท่าไหร่เนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด โห ดอลลาร์สองตัวติดเลยคนดู เชิญไปวะ ได้เท่าไหร่เนี่ย ตัวนั้น สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ตัวนี้ สามพันหนึ่ง ได้ค่าแม็กคืนครับคุณดู สกา รอบนี้สกา drop ดีนะ ผมว่านะ มาถึงบอสตัวที่ ยี่สิบ ครับคนดู ผมมองว่าตั้งแต่เขาอัพ patch มาเนี่ย สกาไข่ drop ดีนะ แต่สกาฟ้า เอ็ม ไอ อะไรซิกนี่ยากเหมือนเดิม มาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ ยี่สิบ ครับคนดู เห็นไหมคนดูสกาไข่อีกแล้ว rate drop ดีนะช่วงนี้ สงสัยมันอยากให้เอาไป craft เอ skin สกาไง โอเคครับทุกคนก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น BOYCH ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ